ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมไปกดติดตามช่อง Bullet Angel Official จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของทางเกมนะครับ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะมาสอนทริคมุมยิงสำหรับ sniper ด่านท่าเรือสินค้านะครับ ได้ kill ชัวร์ 100% แน่นอนบอกเลย ก่อนอื่นนะครับ ต้องรีบวิ่งไปยิงมุมนี้ หยุดถึงกระสุนจะหมดแต่ผมก็ไม่ตายหรอกนะอีอีเดี๋ยวกลับมาที่หลักสูตร sniper กันก่อนสำหรับปืน sniper rifle ในเกมที่ดีเนี่ยต้องยิง1นัดโดนแล้วตายเลยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าปืนเนี้ยมันโหดขนาดไหนวิ่งมาเล็งตรงนี้แล้วก็ยิงเฮ้ย ปืนเนี้ยมันโหดขนาดไหน
อยากได้แว่นคนขายลอตเตอรี่อ่ะแว่นที่หนูโอยันใส่อ่ะ
ฮันแน่ขอบคุณที่ช่วยขายของนะอยากได้แว่นแล้วก็สามารถมาสุ่มได้ที่ตู้สวีทเค้กเลยแล้วก็ถ้าอยากได้ปืน sniper ครบรอบ1ปีเนี่ยก็สามารถมาสุ่มได้เหมือนกันนะ
โดด
โดดหลายทีเนี่ย
โดดแล้ว
บีดัน
อะไรกันครับเนี่ย
เอาโดดโดด
เออ
ขึ้นแล้ว
<sighs>
ไปเกิดใหม่ไป
หนูโอยันล่วง ไปคุยกับลากมะม่วงซะละ
ใช่มันอยู่ห้องไงมันรอดักโดดขึ้นยิงปั๊บ
ไปมันยิงโนมันยิงโน
หลอน
Defend the target.
เฮ้ยจิตปรุงแต่งอะเราอะ
เกือบโดนแล้วไง
เอ้าแล้วยิงไม่ทะลุ
แต่ละคน
ไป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 
เหนื่อยใจ
ยิงได้เจอแล้วเจอไปไปตายไปเออปาลงพื้นเลยปาเลยกล้าเปล่า สวยโอ้โห
เจ็บมาก
เก็บเก็บแล้วสวยสวยสวย
อยู่บีอยู่บีคู่เลย
บีตัวหนึ่งบีตัวหนึ่งโนบูทหน่อยบูทกลางหน่อยโน
ไม่เอาเดี๋ยวเราตาย
ไม่ตาย
เห็นไหม
ฮาเซลจะขึ้นไง
อยู่คอนน้ำเงินหน้าบี
คอนน้ำเงินหน้าบีวิ่งเอาง่ายเลยน่ะ
มีคอนเดียวแหละ
แล้วอีกนัด
เก็บแล้วของเม็ดเดียวพอ
โอ้ก็เลยจะฟันเลย
เกือบแล้วเกือบโดนซาชิมิแล้วไหนอยากวัดสนายกับซากุเนะจัดมาดิ
นะ พอรับมันเล่นง่ายตั้งเล่น
อุ้ยโทษพี่เพื่อน
จบแล้ว
อยู่ไหน
ห้องเอยาวอ่ะเจ็บแบบระเบิดลูกเลยตายเลยอ่ะขาดเม็ดหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวนะไหนบอกเม็ดนึง
2 เม็ด
2 เม็ดแล้วอ่ะแล้วบีเอ้ยตามบันไดตาย
เฮ้ยอยู่ข้างบนข้างบนข้างบนที่บูธอ่ะ ข้างบนอยู่ข้างบนตัวเหรอ เออ
สวยมันเล่นปืนอะไรสุกุน่า
โอยันโคตรเอา
เชื่อมไปเลย ตัดเพื่อนได้ก็ตัดช่วยเพื่อนได้โอ้ยยิงไม่โดน
อุโมงค์บีตัวหนึ่งตรงบันไดอ่ะ ใครก็ได้ออกมายิงบีหน่อยดิออกมายิงกลางหน่อย
จะลบกลางแล้วอ่ะ
ไว้เจอกันฮะโอยัน
诺言。